ขอเชิญท่านผู้ที่สนใจเข้าร่วมการประกวด ออกแบบลายผ้า Design Style Korat ภายใต้แนวคิดการสร้างสรรค์ลายผ้าที่มีรูปแบบ ลวดลาย ดีไซน์ อัตลักษณ์ของโคราช ในงานมหกรรมวัฒนธรรม
ภูษาศิลป์
ถิ่นโคราช เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ โดยเปิดรับ สอง ประเภท ประเภทนักเรียนนักศึกษา และประเภทบุคคลทั่วไป และนิติบุคคล ไม่จำกัดเพศ อายุ การคัดเลือกผลงานรอบแรก ภายในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงเงินรางวัลมากกว่า หนึ่งแสน บาท สามารถดูรายละเอียดและใบสมัครได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดนครราชสีมา ส่งผลงานด้วยตัวเองได้ที่ สำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดนครราชสีมา เลขที่ สามเก้าเก้า หมู่ที่ สอง ถนนเพชรมาตุคลา ตำบลมะเริง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา รหัสไปรษณีย์ สามศูนย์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  โทร ศูนย์สี่สี่ สองสองศูนย์ แปดเก้าแปด ต่อยอดความรู้เรื่องการออกแบบ สร้างสรรค์ผลงาน การประกวดลายผ้าไหม สร้างโอกาสได้แล้ววันนี้ พบกันที่งานวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ณ วาไรตี้ฮอลล์ ชั้น สาม ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราช จัดโดย สำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดนครราชสีมา